ทหารเป็นรั้วแข็งกล้า ป้องกันภัยจากไกลๆ เลือดเนื้อยอมสละไป เพื่อรักษาผืนแผ่นดิน ฝึกหนักมันอดทน ยืนเฝ้าหนาวร้อนถวิล เพียงหวังให้แผ่นดิน ปลอดศึกภัยให้ปวงชน แต่ปลวกนั้นแฝงเร้น ในรูปเป็นนักเลงกล แสร้งดีแต่หลอกคน กลับแทะกินจนผุพัง เข้าสภาด้วยน้ำลาย สัญญาไว้กลับลืมจัง กินงบจนพังพัง ชาติสิ้นหวังเพราะพวกมัน รั้วแข็งก็ผุกร่อน เพราะปลวกซ่อนในร่างขัน ทหารจะสู้พลัน หากไร้รัฐคอยปกครอง จงแยกแยะให้มั่น ใครทำดีใครลวงล่อ อย่าเลือกพวกพูดคลอ แต่คดโกงกินบ้านเมือง ทหารเขายังอยู่ เพื่อค้ำชูความรุ่งเรือง ส่วนปลวกอย่าปล่อยเฟื่อง ควรขุดเขี่ยออกเสียที ทหารเป็นรั้วแข็งกล้า ป้องกันภัยจากไกลๆ เลือดเนื้อยอมสละไป เพื่อรักษาผืนแผ่นดิน ฝึกหนักมันอดทน ยืนเฝ้าหนาวร้อนถวิล เพียงหวังให้แผ่นดิน ปลอดศึกภัยให้ปวงชน แต่ปลวกนั้นแฝงเร้น ในรูปเป็นนักเลงกล แสร้งดีแต่หลอกคน กลับแทะกินจนผุพัง เข้าสภาด้วยน้ำลาย สัญญาไว้กลับลืมจัง กินงบจนพังพัง ชาติสิ้นหวังเพราะพวกมัน รั้วแข็งก็ผุกร่อน เพราะปลวกซ่อนในร่างขัน ทหารจะสู้พลัน หากไร้รัฐคอยปกครอง จงแยกแยะให้มั่น ใครทำดีใครลวงล่อ อย่าเลือกพวกพูดคลอ แต่คดโกงกินบ้านเมือง ทหารเขายังอยู่ เพื่อค้ำชูความรุ่งเรือง ส่วนปลวกอย่าปล่อยเฟื่อง ควรขุดเขี่ยออกเสียที ทหารเป็นรั้วแข็งกล้า ป้องกันภัยจากไกลๆ เลือดเนื้อยอมสละไป เพื่อรักษาผืนแผ่นดิน ฝึกหนักมันอดทน ยืนเฝ้าหนาวร้อนถวิล เพียงหวังให้แผ่นดิน ปลอดศึกภัยให้ปวงชน แต่ปลวกนั้นแฝงเร้น ในรูปเป็นนักเลงกล แสร้งดีแต่หลอกคน กลับแทะกินจนผุพัง เข้าสภาด้วยน้ำลาย สัญญาไว้กลับลืมจัง กินงบจนพังพัง ชาติสิ้นหวังเพราะพวกมัน รั้วแข็งก็ผุกร่อน เพราะปลวกซ่อนในร่างขัน ทหารจะสู้พลัน หากไร้รัฐคอยปกครอง จงแยกแยะให้มั่น ใครทำดีใครลวงล่อ อย่าเลือกพวกพูดคลอ แต่คดโกงกินบ้านเมือง ทหารเขายังอยู่ เพื่อค้ำชูความรุ่งเรือง ส่วนปลวกอย่าปล่อยเฟื่อง ควรขุดเขี่ยออกเสียที